ต่อไปนะคะข้อ 103 นะคะ เขาบอกว่า The first phrases that a learner of any language becomes acquainted with are the basic ones which are used to greet friends and strangers alike. บอกว่าประโยคแรก ที่ผู้เรียนภาษาไม่ว่าจะภาษาอะไรก็ตามเนี่ย รู้สึกคุ้นเคยอ่ะก็คือเป็นประโยคที่เบสิกที่ไว้สำหรับทักเพื่อนและคนแปลกหน้า ที่เหมือนเหมือนกันก็คือ ประโยคแรกที่ผู้เรียนภาษาแต่ละภาษาเนี่ยจะรู้จักรู้สึกคุ้นเคยก็คือประโยคที่ไว้ใช้ทักทั้งเพื่อนและคนแปลกหน้าค่ะ การ alike นี่เป็นการบอกว่าใช้ทักทั้งเพื่อนและคนแปลกหน้า การวาง alike นี้วางไว้หลังประโยคถูกต้องแล้วนะคะ อย่างเหมือนมีข้อหนึ่งที่บอกอะไรไม่อยู่หน้าประโยคไม่ใช่ แต่ว่าอะไรอยู่หลังประโยคใช้สุดเป็นการใช้ alike ถูกต้องนั่นเองค่ะ เป็นการบอกว่าใช้ greet ใช้ทักทายได้ทั้งเพื่อนและคนแปลกหน้านั่นเองค่ะ ส่วนข้ออื่นเราก็มาดูกัน of any language คือภาษาใดก็ตาม ข้อหนึ่งไม่ผิดอะไร หรือ becomes acquainted ก็คือ a learner become เติม s ถูกต้องแล้ว เพราะเป็น subject เอกพจน์ แล้วก็เป็น verb เอกพจน์ เติม s ถูกนะคะ ก็คือรู้สึกคุ้นเคย acquainted คือแปลว่า acquainted นะคะ แปลว่าคุ้นเคยค่ะ ดังนั้นข้อ 2 ก็ถูกนะคะ แล้วข้อที่ผิดคือข้ออะไรคะ ข้อ 3 ค่ะ ข้อ 3 ผิดตรง in ค่ะ in มันเกินมา the basic one เราใช้คำว่า the basic one which are used to greet friends and strangers อะไรได้เลย ไม่ต้องมี in นะคะ in มันเกินมาค่ะ ส่วนน้องอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะทำไม one มันมี s อะผิดหรือเปล่า one มี s ไม่ผิดค่ะ เพราะ one อันนี้มันเป็นแทนคำว่า words ค่ะ หรือ phrases นั่นเองค่ะ แทนคำว่า phrases มันแทนอันนี้ค่ะ one ในที่นี้แทน phrases นะคะ เพราะงั้น phrases มันเป็นพหูพจน์ one ก็เลยต้องเติม s ค่ะ เพราะงั้นข้อนี้ผิดตรงข้อ 3 แต่ว่าผิดตรง in which ค่ะ in มันเกินมาค่ะ เราตัด in ทิ้งนะคะ ใช้แค่ which เฉยๆได้เลยนะคะ